สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการกายใจของเรานะคะได้รับเกียรติค่ะจากนักร้องนักแสดงชื่อดังมากๆนะคะคิวทองสุดๆเลยทีเดียวค่ะและตอนนี้เขากำลังเตรียมนะคะที่จะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ในเดือนหน้านี้นะคะฉะนั้นแล้วค่ะใครนะคะที่อยากจะรู้จักเขาคนนี้ในแบบกายใจที่ลึกซึ้งวันนี้ได้พบกับกายใจของเขาแน่นอนกับพี่เจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ช่วงนี้อัปเดตผลงานนิดนึงค่ะพี่เจมส์
ช่วงนี้อะครับก็มีส่วนใหญ่จะเป็นงานทางด้านของการแสดงนะครับมีละครอยู่ประมาณสองเรื่องนะครับเอาสามเรื่องครับแล้วก็มีภาพยนตร์หนึ่งเรื่องที่กำลังจะจะลงลงครับ
ค่ะงานเยอะแบบนี้เนี่ยเวลาว่างมีเยอะไหมคะ
อืม โอ้โห
แทบไม่มีเลย
อืมช่วงนี้อ่ะเป็นมันมันก็คงเป็นช่วงช่วงของชีวิตนะฮะช่วงที่แบบว่าเอ่องานมันเข้ามาพร้อมๆกันแล้วก็ทำให้บางทีเวลาว่างเวลาพักผ่อนก็น้อยลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ก็ถามว่ามันมันมันเป็นงานหรือเปล่าก็ไม่ใช่งานหรอกถ้าเกิดเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขนะฮะอย่างทุกวันนี้การแสดงหรือการร้องเพลงมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าตื่นมาไม่รู้สึกว่าไปทำงานอ่ะมันก็เลยไม่ไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยอะไรมากมายครับ
อืม ค่ะแสดงว่าทุกวันนี้เนี่ยเราคิดแล้วว่าเรา born to be มาเพื่อเป็นสิ่งนี้โดยเฉพาะ
คือทุกวันนี้มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่มันเป็นสิ่งที่เรารักเขาบอกว่าคนที่โชคดีที่สุดคือได้ทำงานที่รักแล้วมันจะกลายเป็นไม่เป็นงานเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าผมก็น่าจะน่าจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะเพราะว่าเกิดมาแล้วทำแล้วรู้สึกรักกับมันรู้สึกว่า enjoy ไปกับมันอะไรเงี้ยครับผม
ความที่งานเยอะมากไม่ว่างแบบนี้สมมุติถ้าเกิดว่ามีช่วงเวลาที่ว่างจริงๆอยากจะทำอะไรคะ
อืม จริงๆแล้วอยากมากที่สุดเลยนะก็คืออยากจะให้เวลากับที่บ้านนะฮะอยากให้เวลากับคุณย่า อยากให้เวลากับน้องๆคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างน้อยที่สุดไม่ต้องทำอะไรก็อยู่บ้านอยู่บ้านเดินลงมากินข้าวด้วยกันดูทีวีด้วยกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ
ค่ะ อืมก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเราที่อยากจะดูแลคนที่เรารักนะคะ
อืม ใช่ ใช่
แล้วถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างจริงๆอยากจะไปพักผ่อนหรือจะไปเที่ยว
อืม อืม
อยากจะพาใครไปคะ
อืม
ที่ไหนด้วยอันแน่ คุณผู้ชมก็อยากรู้นะ
เอ่อจริงๆผมเป็นคนผมเป็น Family Man นะก็คือว่าชอบชอบไปไหนกับครอบครัวนะครับไปกันแบบทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้องญาติอะไรเงี้ยแล้วชอบเป็นคนขับรถนะที่บ้านจะมีรถคันใหญ่คันหนึ่งแล้วก็ทุกคนก็นั่งกันไปหมดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะจะอยากจะพาไปเที่ยวทะเลไปอะไรเงี้ยครับ
หลายๆคนเขาจะมีช่วงชีวิตที่เออเฮ้ยเราอยากอยู่คนเดียวอยากปล่อยชีวิตแบบสันโดษ
อืม อืม
ปล่อยตัวเองไปเรื่อยๆอาจจะเป็นตามสายน้ำบางคนออกแนวว่าอยากไปปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับพี่เจมส์แล้วการดีท็อกซ์ชีวิตของพี่เจมส์คืออะไร
อืม เอ่อ จริงๆแล้วตัวตัวผมเองเป็นผมเป็นคริสเตียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้ามีได้มีเวลาว่างจริงส่วนใหญ่ทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยผมจะไปโบสถ์อยู่แล้วนะครับไปโบสถ์ไปไปนมัสการพระเจ้านะครับแต่ถ้าเกิดได้มีเวลาว่างจริงเราก็อยากทำกิจกรรมอะไรที่แบบ ในการที่จะ ทำเพื่อกิจกรรมของพระเจ้าอะไรเงี้ยครับมีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตคริสเตียนบ้างมีโอกาสไปทำกิจกรรมเพื่อการกุศลของคริสเตียนบ้างอะไรเงี้ยนะฮะก็ก็เป็นสิ่งที่แบบถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่นะต้องไปตลอด
ซึ่งปกติจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ยพี่เจมส์เนี่ยพร้อมเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ
อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้าง
อืม เอ่อช่วงที่ผ่านมาก็ถ้าเห็นหลักๆที่บ้านเมืองเราเกิดเหตุการณ์ก็คือน้ำท่วมใช่ไหมครับเราก็มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือคนที่จังหวัดอยุธยานะครับเอ่อแล้วก็มีการ มาช่วย ที่กรุงเทพก็มีฮะก็คือเราเรี่ยรายเงินนะครับเราไปตามห้างสรรพสินค้านะครับเราใช้ความที่เราเป็นบุคคลสาธารณะที่ทุกคนรู้จักนะครับแล้วก็ไปช่วยเรี่ยรายเงินแล้วก็นำเงินไปบริจาคให้กับ องค์กรต่างๆที่เขาเข้าไปช่วยเหลือคนจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
อื มก็จะเป็นลักษณะนั้นไปนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าเป็นนับถือศาสนาคริสต์
อืม ครับผม
อันนี้นับถือเนี่ยมากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ปีที่เกิดสึนามิ น่าจะประมาณ แปดเก้า ปีแล้วนะ
อืมก็ถือว่านานพอสมควรเลยนะคะ
ครับ ก็นานแล้วฮะนานแล้วครับ
นานแล้วนะคะ
อืม
ฮันแน่อยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่เจมส์เองเนี่ยนะคะหันมานับถือศาสนาคริสต์ได้ช่วงหน้าพบกันค่ะ
สี่สามสองครับ
อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าก็จะมีช่วงชีวิตหนึ่งนะคะที่พี่เจมส์ตัดสินใจที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะซึ่งนั่นคือจุดเปลี่ยนของชีวิตค่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาทราบสาเหตุกันว่าสาเหตุจริงๆคืออะไรค่ะ
อืม
ค่ะพี่เจมส์สาเหตุจริงๆคืออะไรคะ
จริงๆแล้วต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าตัวตัวพี่เจมส์เองเนี่ยเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จในชีวิตทางด้านชื่อเสียงอะไรเงี้ยค่อนข้างเร็วนะครับอายุสิบหก สิบเจ็ดก็เรียกว่าจากเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก็กลายเป็นคนที่คนรู้จักทั้งประเทศอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดภาวะหนึ่งที่เรียกว่าเราขาดความเขาเรียกว่าวุฒิภาวะทางทางอารมณ์อะไรเงี้ยคือ อี คิว
ค่ะ
นะฮะเอ่อมันก็เลยมันก็เลยตั้งรับกับความสำเร็จนั้นบางทีเขาไม่ไม่ค่อยไหวนะครับเอ่อเหมือนกับจากเด็กคนหนึ่งซึ่งไม่เคยผ่านชีวิตวัยรุ่นมาก่อนเลยอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ประสบความสำเร็จแล้วก็แล้วก็ต้องมาอยู่
มันมีอีโก้ขึ้นมาไหม
อืมมันต้องมันก็มีบ้างนะครับมันก็มีบ้างคือมันประคองไว้ไม่อยู่นะครับแล้วก็เกิดความรู้สึกหนึ่งซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนคงเกิดคือมีความรู้สึกหวงความสำเร็จ ในความรู้สึกผมเลยคือความสำเร็จมันได้มาได้มาได้มาถ้าเกิดว่ามันต้องการให้มันมากขึ้นมากขึ้นวันหนึ่งถ้าเกิดมันลดลงเนี่ยก็จะรู้สึกว่าจิตใจไม่เป็นปกติไม่มีความสุขนะฮะ
อ๋อค่ะ
คือเมื่อก่อนนับถือศาสนาเดิมเนี่ยเคยเคยถึงขนาดว่าเราไปบวชนะครับ
ก็คือเคร่งครัดแล้วก็รู้ลึกเลย
มากครับ โอ้โหมากครับผมบอกเลยว่า ผมเป็นคนหนึ่งซึ่ง ศึกษานะครับพระธรรมอย่างลึกซึ้งนะครับ
ยังไงบ้างคะ
อ่าโอเคคือเล่าอย่างนี้เลยดีกว่าว่าผมว่าทุกวันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็น ทุกคนบุคคลทั่วๆไปเนี่ยเวลาที่ที่เขาเข้าวัดหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นคนที่จะเข้าใจลึกซึ้งถึงหลักธรรมคำสอนที่แท้จริงอะนะฮะ
โดยส่วนใหญ่ก็คือไปสวดมนต์ไหว้พระธรรมดา
อืม ใช่หรือบางคนขยันทำบุญทำบุญทำบุญแต่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วที่สุดของของหลักธรรมของพุทธศาสนาคือคือถ้าเป็นพระพุทธเจ้าคือนิพพานนะครับนิพพานก็คือก็คือการปล่อยวางการมีความสุขที่ถาวรอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ว่าวันนี้เนี่ย พวกเราทุกคนกลับไปให้ความสำคัญกับอะไรหลายๆอย่างซึ่งซึ่ง
วัตถุมากเกินไป
อืมใช่ไหมครับไปสร้างนั่นสร้างนี่หรือไปทำบุญทำนี่เพื่อหวังชาติหน้าอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเราได้มีโอกาสได้บวชเราได้ไปจำวัดอยู่ที่วัดสวนโมกนะครับถ้าเกิดใครรู้จักวัดสวนโมกก็คือหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุนะครับซึ่งท่านเป็นท่านเป็นพระที่แบบ สำหรับผมแล้วท่านคือพระอรหันต์น่ะนะครับเราได้มีโอกาสไปอยู่วัดเราได้ไปอยู่ได้อยู่ในความลำบากจริงๆแล้วผมได้ด้วยความที่แบบว่าอยากค้นพบความสุขที่แท้จริงของชีวิต ไปอยู่วัดธรรมดาก็ไม่ได้นะฮะคือคือวัดสวนโมกเนี่ยเชื่อไหมฮะว่าสี่ทุ่มแล้วเนี่ยปิดไฟปุ๊บ
ปิดไฟหมด
มือตัวเองยังมองไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศก็น่ากลัวมากเราก็เพิ่มความน่ากลัวเราปีนเขาเขาเรียกเขานางเอเราปีนขึ้นไปนั่งสมาธิบนนั้นอีกแล้วก็เราก็ยังไม่พออีกนะหลังจากนั้นก็เลยเดินธุดงค์อีกห้าสิบกิโลเดินเท้าไปอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้ ถือว่าไม่ธรรมดานะคะเนี่ย
ใช่ครับก็คือพยายามที่จะค้นพบหลักธรรมสัจธรรมจริงๆของชีวิตว่ามันคืออะไรสุดท้ายแล้วมันค้นพบได้อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วหลักธรรมคำสอนที่สูงสุดของพระพุทธศาสนาคือคำว่าสุญญตาคือความว่างเปล่า
ค่ะ
นะครับความว่างเปล่าในที่นี้คือเราต้องมีจิตที่ว่างจริงๆเพื่อปราศจากกิเลสปราศจากทุกสิ่งนะครับปราศจากสิ่งโลภโกรธหลงหรือว่าอะไรที่เข้ามาทำให้เรามีจิตใจที่ที่หวั่นไหวหรือว่าอะไรก็ไปนะครับต้องยอมรับว่าในช่วงในช่วงที่บวชนั้นแบบเป็นช่วงที่มีความสุขมากนะมีความสุขมากครับเอ่อเพราะว่าเราอยู่ในในใต้ร่มพระกาสาวพักนะครับอยู่ในผ้าเหลือง
มีความสุขมาก กาสาวพัส
เอ่อเข้าไปเข้าไป
แล้วก็สงบไม่มีอะไรเข้ามารบกวนจิตใจเรา
เข้าไปเข้าไปธุดงค์ในป่าครับปักกลดแล้วมีแต่สัตว์ป่ามีแต่โอ้โหเป็นชีวิตที่แบบสุดยอดมากนะฮะแต่ว่าพอพอเราเราสึกออกมาเท่านั้นแหละนะครับเมื่อเราไม่ได้ห่มผ้าเหลือง
เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ
ผม ผมเรายาวขึ้นถูกต้องครับ
เออ
เราผมเรายาวขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยมันก็ต้องเจอสภาพแวดล้อมเหมือนเดิมนะครับแล้วเราอยู่ในวงการบันเทิงซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกันเลย
ถูกค่ะก็ต้องเจอสิ่งรบกวนต่างๆคำวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ไหมฮะ ใช่ นะครับ เยอะแยะมากมายทีเดียวซึ่งต้องยอมรับว่าโอเคอาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้นะครับอาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้ซึ่งเราเราเราปรับตัวตรงนั้นน่ะไม่ได้เพราะว่า เอ่อเมื่อเราต้องมาเจอกับสภาพแวดล้อมเดิมไอ้ความคิดแบบเดิมๆนะครับสังคมแบบเดิมๆมันก็เข้ามาจากที่เคยมีจิตว่างจากที่เคยค้นพบคำว่า ตถาตานั่นคือนั่นคือทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเองมันก็กลับมาสู่โลกเหมือนเดิมนะครับก็เลยเอ๊ะเหมือนกับว่ามันน่าจากจะลองหาอะไรที่มันเหมาะกับชีวิตเรามากกว่านี้จนวันหนึ่งผมได้มีโอกาสได้รู้จักกับพี่ปุ๊อัญชลี
ใช่ อ๋อ
พี่ปุ๊อัญชลีพี่บอยโกสิยพงษ์ นะครับแล้วก็เห็นอะไรบางอย่างในแววตาของพวกเขานั่นคือ
เกิดเป็นความสงสัยขึ้นมา
ใช่
ว่าอะไรอยู่ในแววตานั้น
ใช่แล้วเห็นความสุขที่แบบเอ๊ะเอ๊ะทำไมเขาแววตาเขามีความสุขจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยลองลองดูคือคือเพิ่งเคยได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าก็ได้ยินมานานแล้วแต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันในช่วงเวลานั้นถึงรู้สึกว่าอยากเข้าไปศึกษาค้นคว้าเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตมีความสุขเราก็จะทำนะครับตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะจะไปจริงจังอะไรแต่พอเข้าไปศึกษาค้นพบ ก็เลย
คือพี่ปุ๊กับพี่บอยพาไป
ใช่พี่ปุ๊ก่อนพี่ปุ๊ก่อนแล้วก็พาไปรู้จักกับพี่บอยพี่บอยโกสิยพงศ์พอเราเริ่มรู้จักเริ่มเปิดใจเชื่อพระเจ้าผมจำได้วันแรกที่ผมอธิษฐานเปิดรับเชื่อพระเจ้าก็คือวันที่เขามีคอนเสิร์ตสึนามินี่แหละฮะ
อ๋อ
อ่าผมก็ขึ้นไปอธิษฐานกับพระเจ้าวันแรกโอ้โหรู้สึกอบอุ่นมากในชีวิต
น้ำตาไหลไหมคะ
ใช่ครับมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนอะไรบางอย่างเข้ามาเข้ามาทำให้เรามีความอบอุ่นนะครับอากาศที่แบบหนาวๆอยู่ในวันนั้นมันอบอุ่นขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ จนถึงวันนี้ผ่านไปแปดปีผมค้นพบอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวก็ได้นะครับอ่าผมค้นพบว่าจริงๆแล้วคำว่าศาสนาพุทธกับกับคริสตศาสนาเนี่ยจุดต่างมันอยู่ตรงที่ว่าศาสนาพุทธเนี่ย
ว่าอะไร
สุดท้ายสูงสุดคือทำจิตให้ว่าง ทุกอย่างต้องว่างเมื่อว่างก็จะไม่เกิดกิเลส
ค่ะ
นะครับแต่คริสเตียนเนี่ยต่างกันคือเติมให้เต็ม
ใช่ใช่
เติมให้เต็มด้วยความรักจากพระเจ้า
คำนี้เป็นคำที่พี่ปูเองก็เคยพูดเหมือนกัน
อ่าเหรอครับอ่าใช่
ใช่ค่ะเพราะหญิงเคยไปสัมภาษณ์พี่ปูแล้วพี่ปูเขาก็พูดคำนี้
อืม
ซึ่งในคำนี้เนี่ยนิยามของพี่เจมส์คืออะไร
อืมโอเคคือสมมุติว่าเรามีหัวใจหัวใจเราเป็นก้อนกลมๆหรือหรือเป็นรูปร่างอะไรก็ตามทีนะครับซึ่งหัวใจมนุษย์นี่แปลกมากเลยนะเติมอะไรเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสังเกตได้ว่าคนเติมด้วยเงิน คนมีหมื่นล้านก็ยังไม่พอ
ก็ยังไม่พอ
แสนล้านยังไม่พอเลยนะฮะ เติมด้วยสิ่งของอะไรก็ไม่เต็มแต่เชื่อไหมฮะว่าคนที่เป็นคริสเตียนเติมสิ่งนี้เข้าไปด้วยความรักของพระเจ้าแล้วเต็มไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนะฮะซึ่งตรงจุดนี้เองมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ทำให้มีความรู้สึกว่า เออ ชีวิตที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้สิ่งที่มันสามารถทำให้เรามีความสุข ทำให้เรามีกำลังใจมีทุกอย่างได้แล้วแล้วเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ที่เราเป็นอยู่กับสังคมที่เราเป็นอยู่ก็คือทางนี้นี่แหละนะครับแล้วพอเริ่มทำความรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นเริ่มติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นเริ่มศึกษามากขึ้นแล้วค้นพบว่า โอ้มันมีมากกว่านั้นอ่าในเบื้องต้นเข้าใจแค่นี้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอศึกษามากขึ้นรู้สึกว่ามันมีมากกว่านั้นมันมีอะไรให้ศึกษามากกว่านั้นแล้วก็พอความเชื่อเรายิ่งเพิ่มมายิ่งค้นพบว่าโอ้โหชีวิตที่เหลืออยู่นี่เป็นชีวิตที่มีความสุขมาก
ฟังเราเริ่มเคลิ้มแล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกันนะคะว่าความรักของพระเจ้านี่เองส่งผลอะไรต่อชีวิตพี่เจมส์บ้างค่ะ เมื่อกี้นะคะก็ทราบไปแล้วว่าความรักของพระเจ้าในนิยามของพี่เจมส์เองคืออะไรในช่วงนี้ค่ะยังมีอีกหลายๆคนนะคะสงสัยถึงคำว่าหนุนใจซึ่งคำว่าหนุนใจอันนี้เนี่ยคืออะไรนะคะถามจากพี่เจมส์ดีกว่า
อ่าโอเคก็ ทุกครั้งที่ที่เวลาที่เราเอ่อมีปัญหานะครับหรือว่าทุกครั้งที่เราเราเกิดภาวะท้อใจหรืออะไรก็ตามทีนะฮะในใน ในพี่น้องคริสเตียนด้วยกันเองเนี่ยเราจะเราจะมีการได้รับการหนุนใจนะครับได้รับการหนุนใจนั่นก็แปลว่าคือเหมือนกับเรามีความรักจากพระเจ้าแล้วนะครับเราจะจะแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับโดยการนำพระคำของพระเจ้านะครับที่เขาสัมผัสได้นะครับเรารู้สึกว่ามันตรงกับชีวิตของเราในตอนนั้นที่เราเกิดปัญหาเนี่ยแล้วเขาก็จะสื่อสารกับเรานะครับหรือว่าบางคนเองก็ตามทีก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าภาระใจบางคนบางคนมีการมีการ อ่านพระคัมภีร์แล้วรู้สึกมีภาระใจว่าจะต้องไปหนุนใจอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งมันเป็นมันเป็นสังคมมันเป็น วิถีที่แบบเราไม่เคยพบเจอมาก่อนก่อนหน้าที่เราจะรู้จักพระเจ้าเรารู้สึกว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าทุกคนในในสังคมเป็นแบบนี้หมดนะมันสังคมจะมีความสุขมากเราจะไม่มีคนทะเลาะกันไม่มีใครแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเพราะว่าทุกคนจะหนุนใจกันทุกคนจะแบบว่าช่วยเหลือกันอะไรแบบเนี้ยครับ
หลายคนบอกว่าการเข้าหาอาจจะเป็นพระพุทธศาสนาก็ดีนะคะหรือคริสเตียนก็ดีโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเข้าหาเพราะว่ามีทุกข์ของตัวพี่เจมส์เองมีทุกข์อย่างนั้นไหมคะ
อืม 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 จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนมีทุกข์ครับเพียงแต่ว่าคุณรู้หรือเปล่านั่นคือทุกข์นะฮะ ถ้าบางคนมันมีคำอยู่สองคำคือคำว่าตระหนักกับคำว่าตระหนกนะฮะ คำว่าตระหนักก็คือว่ารู้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันคือความมันคือความทุกข์นะครับ การมีความสุขก็มีความทุกข์นะจริงๆแล้วนะฮะ
จริงเหรอคะ
ครับผมการมีความสุขก็จะมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ฉันจะเสียมันไปถูกไหมฮะ การมีความทุกข์ก็มีทุกข์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตระหนักเรารู้ว่าเออสิ่งที่เราทำอยู่บางอย่างเราคิดว่ามันความสุขจริงๆแล้วมันก็คือความทุกข์นั่นเองนะครับถ้าเราตระหนักเราก็จะเราก็จะมองหาสิ่งที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับแต่คำว่าตระหนกก็คือว่าเหมือนกับต้องรอเจอวิกฤตก่อน
ค่ะ
ถึงจะไปหาสิ่งเหล่านั้นซึ่งมนุษย์ส่วนใหญ่จะเป็นคำหลังนะครับนั่นคือว่าวันที่ไม่เคยเจอวิกฤตไม่เคยเจอปัญหาก็จะไม่เคยคิดถึงสิ่งเหล่านี้ไม่เคยคิดถึงไม่เคยคิดถึงพระเจ้าไม่เคยคิดถึงวัดไม่เคยคิดถึงอะไรนะครับคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ผมเห็นแล้วเด็กๆรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่จะแบบถามว่านับถือศาสนาอะไรไม่มี
อืม ไม่มี
ไม่มีศาสนา
ก็เชื่อในตัวเองเท่านั้น
เชื่อในตัวเองส่วนใหญ่เป็นอย่างเงี้ยนะครับคือรอให้ตระหนกก่อนนะครับเจอวิกฤตก่อนแล้วค่อยเข้าหาซึ่งซึ่งผมมองว่า วิธีคิดของของคนในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากจนน่าเป็นห่วง ครับ
มีหลายๆคนค่ะทุกครั้งที่ไปสัมภาษณ์เขาจะชอบพูดว่ามีถึงจุดหนึ่งของชีวิตจะมาคิดว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร
อืม
พี่เจมีคิดตรงนี้ไหมคะ
คิดครับจริงๆแล้วก่อนไปบวชก็คิดคิดว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไรนะฮะไปค้นหาคำตอบว่าสุดท้ายแล้วเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่ออะไร นะฮะแล้วก็ ตอนนั้นคำตอบที่ได้เจอคือจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคน
ในอดีตใช่ไหมคะ
อืมมนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อคนอื่นนะ เกิดมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้หลายๆสิ่งมันขับเคลื่อนไปได้ ในสังคมหรือในอะไรก็ตามทีนะฮะ แต่ว่าวันนี้ค้นพบคำตอบใหม่นะครับคำตอบของชีวิตคือ จริงๆแล้ว คริสเตียนทุกคนนะครับเกิดมาเพราะมีมีพันธกิจของพระเจ้ารออยู่ นะครับมนุษย์ทุกคน ในถ้าในความเชื่อของคริสเตียนแล้วกัน เกิดมาเพราะพระเจ้ามีภารกิจบางอย่างเลยปั้นคุณออกมาเป็นแบบนั้นเลยนะครับบางทีเราเราสงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งทำไมเราถึงร้องเพลงได้ทำไมเราถึงได้มาเจอวันนั้นวันนี้วันนี้วันนี้
เหมือนพระเจ้าท่านลิขิตมาแล้ว
ถูกต้องครับแล้วแล้วเราบิดไปทางอื่นก็ไม่ได้เลยนะคือไม่ว่าจะไปทางไหนก็จะมาทางนี้ใช่ไหมครับ เพ <coughs> ราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย คนคนนั้นต้องหาให้เจอว่าสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้คืออะไรและพระเจ้าประทานเพื่อจะใช้ประโยชน์อะไรอะไรเงี้ยครับ
และคำตอบสำหรับตอนนี้ล่ะคะ
เอ่อผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเอ่อความรู้ความสามารถทุกอย่างในการในการเป็นตรงนี้ของผมเนี่ยเอ่อเพื่อเพื่อพันธกิจของพระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับพระเจ้าพยายามจะให้คนได้มีโอกาสได้เห็น พระเจ้าผ่านทางตัวเรานะครับได้มีโอกาสได้ได้ทำให้เราเป็นที่รู้จักของคนนะครับให้เรามีความสามารถในการร้องเพลงในการพูดอะไรต่างๆนานาเพื่อวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าว่าเราเราพบเจอสิ่งนี้แล้วนะครับเราได้เห็นเราได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้วนะครับ บางคนที่ยังไม่รู้จักข่าวประเสริฐของพระเจ้าก็ได้รู้จักพระเจ้าอะไรเงี้ยครับอืม
อยากให้บอกนิดนึงว่าระหว่างพุทธศาสนากับคริสตศาสนามีความเหมือนกันตรงไหนบ้าง
ก็อันดับแรกผมเชื่อว่าทุกศาสนานะมีความมุ่งหมายอยากให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับแล้วก็ ผมเชื่อมั่นอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าหากว่าทุกคนนะครับมีความยึดถือและมีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความ ตั้งใจอย่างแท้จริงที่จะเข้าสู่แก่นแท้ของแต่ละศาสนาผมเชื่อมั่นว่าทุกคนเป็นคนดีแต่ว่าบางทีมีคนตีความหรือบางคนมีความเข้าใจที่ผิดๆหรือบางคนมีการใช้ใช้จุดนี้ไปในทางอื่นเช่นในทางการค้าในทางเศรษฐกิจในทางอะไรก็ตามทีเรื่องเงินเรื่องอะไรเรื่องทองอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้บางทีมีการเป๋ไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าไม่ว่าจะเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นมุสลิมนะครับถ้าแกเข้าถึงแก่นแท้ของศาสนาจริงๆเนี่ยทุกคนเป็นคนดีในสังคมแน่นอนแล้วก็ทุกคนรักกันแน่นอนอะไรแบบนี้ครับผม
ความรักตอนนี้ของพี่เจมส์ค่ะความรักของเรามีมอบให้กับอะไรบ้าง
สิ่งแรกเลยเนี่ย ผมก็ รักบุคคลที่อยู่รอบๆตัวเราอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็น แฟนเพลงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงานทุกคนนะครับแล้วก็ คนที่อยู่ในสังคมถึงทุกวันนี้เรามีความรู้สึกว่าการรักแค่คนรอบตัวก็ไม่เพียงพอละนะครับถ้าเรามีโอกาสเราเป็นบุคคลสาธารณะถ้าเราได้มีโอกาสได้รักคนที่อยู่ในสังคมนะฮะคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับพระเจ้าสอนเสมอว่าการรักคนที่ไม่น่ารักที่สุดนะอันนั้นคือคือคือเป็นเป็นความดีที่สุดเลยนะฮะครับ
เป้าหมายสูงสุดของพี่เจมส์ตอนนี้คืออะไรคะ
เป้าหมายสูงสุดนะครับก็ถ้าเป็นเป้าหมายชีวิตในโลกทั่วๆไปเนี่ยก็คืออยาก อยากมีอิสระในทุกๆด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเรื่องเศรษฐกิจเรื่องชีวิตเรื่องอะไรก็ตามทีนะครับเพื่อที่จะวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสที่จะทำงานรับใช้พระเจ้าแบบเต็มเวลาจริงๆครับ
นิยามความเป็นตัวตนของตัวเองค่ะตอนนี้คิดว่าคืออะไร
ความเป็นตัวตนนะฮะ ก็ เราเป็นคนคำเดียวเลยคือเป็นคนสู้ฮะ
สู้ทุกอย่างที่ขวางหน้า
ครับ ใช่ครับผมคือเวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามในชีวิตเนี่ย ถ้าตัดสินใจว่าจะทำแล้วเนี่ยก็จะลุยเพื่อที่จะให้มันถึงที่สุดใช่ไหมครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งที่น่าสิ่งที่มันเรียกกลับมาไม่ได้คือเวลานะครับเมื่อเราตัดสินใจทำแล้วเนี่ยเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าไม่เต็มที่แล้วจะกลับนั่งกลับมาเสียดายว่าโอ้โหวันนั้นทำไมไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนิยามของเจมส์ เรืองศักดิ์คือสู้ครับ ถ้าตัดสินใจทำแล้วคือลุย เต็ม steam
อยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมค่ะเป็นคำถามสุดท้ายเลยนะคะฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงว่าตอนนี้หากกำลังเผชิญกับปัญหาอยู่หรือกำลังหาทางออกก็แล้วแต่
<laughs> อืม อืม
ควรจะคิดยังไงถึงจะสามารถที่จะหาทางออกนั้นไปได้
จริงๆแล้วผมคิดว่า ปัญหาทุกปัญหาเนี่ยมันมันมีทางออกนะฮะไม่มีปัญหาไหนในโลกมนุษย์ใบนี้ที่ไม่เคยไม่มีทางออกนะฮะเพราะถ้าเกิดมีปัญหาที่ไม่มีทางออกก็แปลว่าโลกมันก็เดินต่อไม่ได้นะครับทุกวันนี้ปัญหาที่เราจะเจออยู่เป็นปัญหาที่ทุกคนเคยผ่านมาแล้ว แต่เพียงแต่ว่าวันนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีสตินะครับเราไปโฟกัสอยู่แต่ปัญหานะครับแต่เราไม่ได้โฟกัสเรื่องอื่นที่จะมาแก้ปัญหาได้เนี่ยมันก็จะมันก็จะจมอยู่ตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีสติครับมีสตินะครับอย่าไปแบบจมอยู่ในปัญหาหรือดิ่งลงไปในปัญหานะครับเมื่อมีสติแล้วเนี่ยเราจะค้นพบว่าอ๋อมันยังมีทางเลือกอีกตั้งหลายทางนะครับอย่างตัวเจมเองก็ยังมีพระเจ้าที่ยังคอยช่วยนะครับยังมียังมีอะไรหลายอย่างที่เราเรายังยังคิดไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นคำเดียวเลยครับมีสติครับผม
นี่ก็คือกายใจนะคะจริงๆของพี่เจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์นะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นกายใจในรูปแบบนี้ของเขาซึ่งวันนี้แหละค่ะเขาได้นำมาเปิดเผยกับทุกคนได้รู้กันแล้ววันนี้ทางกายใจของเรานะคะต้องขอขอบคุณพี่เจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>
ขอบคุณครับ